กว่าจะได้เป็นสามีคนที่ ห้า ของวนิสานักสืบอย่างโจ ต้องพิสูจน์ตัวเองสารพัดทั้งปลอมตัว แกล้งพูดจาไม่ดีตลกกลบเกลื่อนหัวใจตัวเองเกือบตลอดทั้งเรื่อง แต่พี่คิงสมจริงผู้กำกับละครเรื่องรักออกฤทธิ์ก็ไม่ได้ใจร้ายต่อแฟนคลับโป๊ปมิว คืนกำไรจัดฉากหวานเซตใหญ่ให้ทั้งคู่ได้ไปสวีทกันบนยอดตึก ในชุดแต่งงานทั้งหอมทั้งกอดแบบนี้
มิวเขินปะล่ะเมื่อกี้เนี้ย
<chuckles> ก็ตกใจนิดนึงค่ะอืม
ไม่เขินนะตกใจชินละ <laughs> แต่ผมเขินนะผมก็รู้สึกแบบว่า
หอมกันบ่อย
เล่นกับมิวมาไม่เคยไม่เคยแบบหอมแก้มอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่จบแค่นี้นะ
ใช่
เรื่องดวงของเรามันไม่ใช่ เรื่องให้จบอะไรง่ายๆไม่ใช่มันมีตอนท้ายอีกแล้วซึ่งแบบคนดูอาจจะเศร้าก็ได้นะพูดจริงๆ
มันไม่ได้ว่าแต่งแล้วจบไม่ใช่ค่ะ
และนอกจากจะจัดฉากหวานเอาใจแฟนคลับโป๊ปมิวแล้ว พี่คิงสมจริงยังได้มอบหมายให้หนุ่มโป๊ปโชว์เสียงร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ด้วยตนเองเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นเพลงที่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์แต่งขึ้นแทนใจตัวละครของโจ โดยเข้าห้องอัดบันทึกเสียงไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ครั้งแรกครับแต่ว่ามันไม่ใช่เพลงหลักเพลงหลักจะเป็นของพี่โย่งอาร์มแชร์แต่ว่าผมจะร้องเหมือนแทนตัวผมหูยากละครละครง่ายกว่าร้องร้องเพลงผมผมไม่ยากนะเพราะว่า มันต้องใช้เหมือนการแสดงด้วยความรู้สึก แต่ละเนื้อแต่ละอะไรอย่างเงี้ยใช่มันต้องแบบใส่
inner อะไรอย่างนี้
feeling ออกมาด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบขนาดนั้นเลยเหรอคือแบบเราก็ไม่รู้ไงแล้วเสียงมันต้องได้ด้วยบางที feeling ได้แต่เสียงแย่มากเราไปฟังของจริงเลยดีกว่า จะดีกว่าเยอะครับผม
รอติดตามฟังเสียงเพราะๆของหนุ่มโป๊ปรวมถึงเรื่องราวสนุกๆในละครรักออกฤทธิ์ทางหน้าจอช่อง สาม ธนภูมิเท้านอกรายงาน